สิ่งที่เราสมควรจะรู้เกี่ยวกับสุขภาพของเรามีแค่2เรื่องค่ะ ถ้าเรารู้2เรื่องนี้แล้วเนี่ยสุขภาพที่ดีจะไปไหนเสีย เรื่องแรกเลยคือการเอาเข้าไป สิ่งที่จะเอาเข้าไปในร่างกายของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง มีประโยชน์หรือเปล่า กินเข้าไปแล้วดีไหม กินเข้าไปแล้วให้อะไรกับร่างกาย หรือว่าให้เพียงแค่ความอร่อยอร่อยผ่านปากผ่านลิ้นเข้าไป สิ่งที่จะเอาเข้าเนี่ยเป็นยังไง รู้ก็คือรู้ให้จริงเกี่ยวกับสิ่งนั้น แล้ว เรื่องที่สองนะคะ คือตอนเอาออกมา การเอาออกมาจากร่างกายเนี่ย การเอาพลังงานออกมาใช้ การเอาส่วนเกินออกมาเนี่ย เอาออกยังไง เอาออกถึงขนาดที่ว่าถ้าขับถ่ายออกมาธรรมดาไม่ได้ ออกกำลังกายออกมาทำไม่ได้ ต้องใช้ยาหรือเปล่า ต้องใช้ผ่าตัดหรือเปล่า ลองดูนะคะ ลองดูเข้าไปให้ลึกๆ เพราะเวลาเรารู้เนี่ย ถ้าเรารู้จริงถึง input สิ่งเอาเข้า output สิ่งที่จะออก ออกไปยังไง จะกินเข้ามายังไงเนี่ย ทำให้เราจะไม่กล้าที่จะกินในอีกหลายๆเรื่องเลยนะคะ อย่างเรื่องอาหารการกินเนี่ยนำจะพูด ประจำพูดในหลายๆคลิปของนำอยู่แล้วว่าเลือกในสิ่งที่จะกิน ไม่ใช่กินมั่ว ไม่ใช่กินเพราะความอร่อย ตอนนี้อย่างตอนนี้เรารู้อยู่แล้วว่าอาหารที่เป็นความหวานน่ะ มันไม่ได้ให้สารอาหารใดๆกับร่างกายเลย นอกจากให้พลังงาน แล้วพลังงานถ้าเป็นส่วนเกิน ไปไหนต่อคะ เก็บเป็นไขมัน เก็บตามกล้ามเนื้อ มีกล้ามเนื้อให้เก็บ ก็ดี ก็ยังดี มีที่เก็บ ไม่มีเก็บในเซลล์ไขมัน อ้วนอย่างเดียวเลยค่ะ อ้วนสถานเดียวเลย พอเห็นไหมคะ พอเรารู้ถึงอาหารประเภทนี้ น้ำตาลประเภทนี้ สิ่งที่เราจะกิน มันจะทำให้คือกินไม่ลงไปเลยอะ่ะ เพราะไม่รู้ว่าพอกินเข้าไปแล้ว แล้วตอนออกอ่ะ มันจะออกมายังไง เก็บในรูปแบบไขมันเนี่ย มันไม่ได้ออกมากับการขับถ่ายธรรมดาแล้ว เก็บในรูปแบบไขมันคือต้องออกมากับการใช้แรง การออกกำลังกาย แล้วเราไหวไหม เราเป็นคนชอบออกกำลังกายไหม ใช่ไหมคะ พอจะกินเนี่ยต้องเริ่มคิดละ อาหารทอดอีกอย่างนึง การทอด อาหารทอดนี่คือใช้น้ำมันในการทอด น้ำมันที่เข้าไปในร่างกายจะไปไหนเสียคะ ก็เก็บไงคะ พอเก็บแล้วเนี่ย ที่เก็บของเสียๆ ของเป็นพิษทั้งหลายแหล่ในร่างกายคือตับค่ะ เป็นอะไรที่น่าสงสารมาก ตับเป็นสิ่งที่เก็บ เป็นเหมือนโรงงานที่ใหญ่ที่สุดในร่างกาย แต่ต้องเก็บอะไรก็ไม่รู้ที่เราทานเข้าไปแล้วไม่ดี เก็บไว้ที่เขา ซึ่ง ตับเนี่ยเราต้องใช้งานเขาไปจนวันที่เราตาย แต่เรากลับไปเก็บอะไรไม่รู้ คือเหมือนเป็นบ้านที่สกปรกรกเรื้อ เป็นห้องที่มีแต่ของที่ใช้ไม่ได้ แล้วก็ไม่รู้จะใช้ตอนไหนเต็มไปหมด นี่ไงคะ นี่คือสิ่งที่เราต้องรู้ว่าสิ่งที่เราจะกินเข้าไปน่ะคืออะไร เพราะเวลากินเข้าไปแล้วเนี่ยมันผ่านปากอร่อยไปละ แต่ตอนเอาออกเนี่ยบางทีเขาไม่ออกนะคะ ไอ้ที่สิ่งที่ติดอยู่กับตับแบบเนี้ย สิ่งที่มันติดอยู่ในลำไส้ที่มันอยู่ในโพรงในท่อลำไส้อะไรต่างๆ มันไม่ได้ออกง่ายๆอะค่ะ มันต้องมีวิธีการที่ไม่ใช่วิธีการธรรมดา แล้วมันก็บางวิธีมันก็อาจจะเป็นการทรมานซะด้วยนะคะ หลังจากนั้นรู้ว่าจะเอาเข้ายังไง รู้ต่อว่าจะเอาออกยังไง เอาออกเนี่ยถ้านำมองวิธีที่ตอนเนี้ย เราจะเอาเขาออกมาคือการใช้พลังงาน คือการออกกำลังกายออกมา เพื่อให้สิ่งที่เรากินเข้าไปแล้วเนี่ยสามารถออกมาให้หมด เพราะฉะนั้นการที่จะเอาออกถ้าไม่อยากให้ต้องใช้พลังงานอะไรมากมาย ก็ต้องไม่เอาเข้าไปเยอะ คือกินเข้าไปให้พอเหมาะพอสมกับที่ร่างกายต้องการเท่านั้น เห็นไหมคะ เราแค่รู้แค่2เรื่อง สิ่งที่จะกินแล้วก็สิ่งตอนเอาออกมาเนี่ยจะทำยังไงบ้างแค่นี้ค่ะ เราก็จะรู้แล้วว่าสุขภาพเราเนี่ยจะไปในแนวทางไหน เราเป็นคนที่กำหนดรูปร่างของเราได้เองด้วยซ้ำนะคะ ลองดูค่ะ แค่2เรื่องนี้ค่ะ สุขภาพก็ที่ดี สุขภาพที่ดีจะไม่ไปไหนเสียเลยค่ะ